หืม
ข่าวอยู่นั่นไงเฮ้ยเดี๋ยว โอ้เหรียญเต็มไปหมดเลยโชคดีจังเลยเรา กำลังหิวอยู่พอดีเลยว้า พี่ขาตื่นได้แล้วนะ จ้าอรุณสวัสดิ์จ้ะน้องยามเช้าของฉันน่ะเริ่มต้นด้วยการทาครีมทองคำ ส่วนฉันก็ต้องแปรงฟันด้วยยาสีฟันแลเงิน ลิปสติกของฉันน่ะมักจะอยู่ในกระเป๋าทองคำใบนี้ ทาปากเพิ่มเติมอีกหน่อยดีกว่าเริ่มจากทำกล่องจากแผ่นไวนิล พ่นสีสเปรย์สีทอง ตกแต่งฝาปิดด้วยสีอะคริลิกผสมกาวลาเท็กซ์ใช้เฉดสีทองสัก สองสาม สีแล้วทำให้เป็นลวดลายติดทองคำเปลวกับกลิตเตอร์ลงไป จากนั้นติดฝาเข้ากับตัวกระเป๋าและติดโซ่สำหรับสายสะพาย โอ้ว้าวกระเป๋าทองคำอย่างนั้นเหรอโอ้เจ๋งดีนี่แม่นางเอามานี่เลยนะโอ้โหปฏิโทสมนักเถอะเนาะก็แน่ล่ะก็มันทำมาจากทองคำนี่นะ ใครมากินอาหารกลางวันของฉันกันล่ะเนี่ย
หืม
จะต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาคอยดูแซ่ อุ้ย จะต้องเก็บลายนิ้วมือก่อน เงินกับทอง ทำไมพวกเธอถึงมากินอาหารกลางวันของฉันจนหมดเกลี้ยงเลยล่ะฮะ นี่เธอจะบอกว่าสุดยอดไปเลยล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอจอยเอง
หืม
ว้ายโทรศัพท์ของฉัน น้อยแน่ยายพี่ สองคู่นี้จูจีกันอีกแล้ว
หืม
นี่แน่เชอ <laughs> ฝันไปเถอะจ้ะพี่จ๋าฉันเตรียมตัวมาพร้อมจ้าทาสีเหลือบมุกบนเคสโทรศัพท์ วาดรูปแล้วตกแต่งให้ดูสวยงาม ติดสร้อยเข้ากับเคสก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
หืม
เจอยังไม่จบง่ายๆหรอกนะจ๊ะน้องจ๋า ไว้มาเชิญไปงานปาร์ตี้นี่ เย้ฉันจะต้องรีบไปทำสวยซะหน่อยแล้ว ว้าวว้าวมาเชิญไปงานปาร์ตี้นี่ จะต้องแปลงโฉมด้วยเงินจะได้สวยเป๊ะปังยังไงล่ะ ติดไหมสีเงินบนฐานติดผมต่อ ติดห่วงเข้ากับดาวสีเงิน ฉันพร้อมจะไปปาร์ตี้แล้ว ส่วนฉันจะต้องเปล่งประกายแวววาววิบวับ เวทมนต์ทองคำจ้าจ๋า แล้วก็ลิปสติกทองคำด้วยจ้า เติมผงไข่มุกลงในวัสดุทำลิปสติก แล้วเทใส่แม่พิมพ์ ใส่เข้าไปในหลอด แล้วทิ้งไว้ให้แข็งตัว ตกแต่งด้วยทองคำเปลวกับเพชรพลอยเทียม อ่ะเดี๋ยว นั่นเธอจะไปไหนน่ะฮะ อ้าว หนูก็จะไปปาร์ตี้นะสิคะพี่
หืม
นั่นมันบัตรเชิญของฉันนะ
หืม
เอ๊ะ เอะอะโวยวายอะไรกันล่ะเนี่ย เอาคืนมา มันเป็นของฉัน โอ้ย ผมยกเลิกปาร์ตี้ไปแล้ว อืม ยากจังเลยแฮะ คงจะต้องเอาสมุดจดออกมาดูซะแล้วหรอมั้ง
หืม
ฉันจะเขียนสารภาพรักในสมุดจดของเขา อ๋อ งั้นล่ะจ๊ะ งั้นฉันก็จะวาดหัวใจไว้เป็นที่ระลึก น้อย หัวใจของฉันจะต้องใหญ่กว่า ไม่ ของฉันต่างหาก อ๋อ นี่ไงเจอละ
หืม
ป๊าด พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยปฏิโถยสมุดจดของฉัน
Hmm.
มาร์คเอาเกรดเอฟไปกินเลย พวกเธอทำให้ฉันได้เกรด เอฟ เฮ้ย ไป มาร์คโทรมานี่ เขาจะต้องคิดถึงฉันแน่ๆ อ๋อเชอะได้ไงกันน่ะ
หืม
มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมจะต้องเป็นพี่ด้วย จ้าเช็ดน้ำตาหน่อยนะจ๊ะ ฉันไม่มีทางใช้กระดาษสีทองของพี่หรอก เสื้อตัวโปรดของฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ว้าวว้าว ออกมาสวยเป๊ะปังดีแฮะ
Hmm.
แล้วฉันก็จะโอ้ว้าว
หืม
เดี๋ยวก่อนนะครับ วาดรูปบนเสื้อยืด แล้วระบายด้วยสีเพ้นผ้า โดยใช้โทนสีเงินกับสีเหลือบมุก วาดรายละเอียดด้วยปากกาเขียนผ้า จากนั้นตกแต่งด้วยไหม สร้อย แล้วก็ดวงดาว นี่นายเทฉันได้ยังไงกันน่ะ มาร์คจ๋า ฉันมีของขวัญจะให้นายด้วยแหละ นี่จ้ะ ป้ายเงินไง ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ดอกไม้เนี่ยนะ โอ้ย ตลกชะมัดเลย อ่ะๆ ฉันรู้ละ ดอกไม้ดอกนี้ยังไม่มีผึ้งนี่ ปั้นดินโพลิเมอร์ให้เป็นฐานกัด แล้วนำไปอบตามคำแนะนำบนฉลาก ติดลวดเส้นบางบนผ้าตาข่ายเนื้อหนา ทาสีตัวผึ้ง ทากาว แล้วติดเลื่อมลงไป ติดปีก ติดตา แล้วก็หนวด ตามด้วยติดเข็มกลัด ฉันกลัวกลัวกลัวผึ้ง ทุกๆอย่างพังพินาศก็เพราะเธอคนเดียวเลย ผึ้งมามาอีกตัวแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะพี่ ช่วยคิดเงินให้หนูหน่อยค่ะ จ่ายเงินสดใช่ไหมจ้าน้องจ๋า นี่ค่ะ แต่ว่ามันไม่พอนะจ๊ะน้อง แล้วนี่ล่ะคะ ก็ยังไม่พออยู่ดี โอเคค่ะ งั้นนี่ล่ะคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ไว้กลับมาใหม่อีกรอบนะคะ หนูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฉันจะเปลี่ยนแบงค์ให้เป็นทองค่ะ ว้าว โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เงินเงินเงินทอนค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนร้านของเรานะคะ
Wow!
สองพี่น้องมาถึงมหาวิทยาลัยกันแล้ว โอ้ยปฏิโทแสบตาเถอะเนาะสวัสดีครับ
อืม
อุ้ยน่ารักจัง สองคนนี้แสบตาจริงๆเลย เห็นที่จะต้องใส่แว่นตากันแดดซะหน่อยแล้วเออว่าไงเลยจ้าแม่สาวงามสวัสดีจ้ามาร์คน้อยแน่ทำไมเขาไม่ขยิบตาให้ฉันมั่งล่ะ วันนี้ฉันจะต้องปังเปรี้ยที่สุดในมหาลัย เริ่มจากเย็บผ้าโปร่งบางก่อนเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยมุกเทียม เออว้าวถุงน่องของเธอน่ารักดีนี่ แต่คนที่จะได้เป็นนางงามก็คือฉันจ้ะรัดสายรัดสายไฟติดเข้ากับที่คาดผม ติดให้ได้ความยาวที่ต้องการ แล้วพ่นสเปรย์สีทองลงไป ตกแต่งด้วยดวงดาว <laughs> แล้วเราจะได้เห็นดีกันจ้ะพี่จ๋า
อืม
ว้าวว้าวสวัสดีจ้ามาร์ค <laughs> สาวๆครับหลบหน่อยสิครับ สวัสดีครับแม่นางคนสวยสวัสดีจ้าเฮ้ยนี่มาเทเราไปหายายนั่นเหรอ
หืม
เราไปหลงรักคนแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยเชะ